อ่านแล้ว
สวัสดีครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจปลาสลิดไข่บางบ่อนะครับแล้วว่า add ไลน์มาที่นี่ได้เลยนะครับ ไลน์ JEYJPK 25นะครับผม แล้วว่าเราจะมีแบบไซส์ ไหน ห้าตัวไม่ไข่นะครับอะไรไม่ไข่แต่ว่ามีแบบไข่ด้วยแบบไข่อยู่ไหนวะ ไข่นะ
แบบใครแบบใคร
นี่ อันนี้5ตัวไข่นะครับผม นี่
ตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่นี่ ประมาณฝ่ามือนึง
ซึ่ง
แล้วว่า
บางคนแปลกใจว่าเฮ้ย ปลาแห้งปลาอะไรคือผมจะบอกให้ปลาอย่างเงี้ย ในส่วนตัวผมอ่ะผมว่ากินอร่อยกว่าปลาแห้งนะแล้วสามารถ ทอดกินได้เลยเพราะว่าแพ็คแบบสุญญากาศแล้วก็หมักเกลือมาแล้วรสชาติก็ไม่ได้เค็มมากบางคนไปติดเขาเรียกว่าอะไรวะไปติดจำภาพว่า
อ๋อเจ็ด เจ็ด ไปจำภาพว่า
ปลาแห้ง
ปลาสลิดนี่ต้องเป็นปลาสลิดแดดเดียวเสมอไปแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผม
ต้องแห้ง คือแบบเนี้ยก็มีขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปซึ่งลูกค้าไปแช่แข็งเนี่ย สามารถ
เก็บได้เป็นเดือน
เก็บได้เป็นเดือน เนี่ยแล้วก็ไอตัวที่ผมขาย9บาทก็คือตัวนี้เนี่ย9บาท ไม่ได้
นี่ดู
แล้วซึ่งมันไม่ได้เล็กนะ9บาทเนี่ย แล้วเนื้อปลามันก็ฟูเนี่ยดูดิ เห็นปะ เค็มไม่มาก
คือกินกับข้าวคือแบบกำลังดีครับแล้วว่า มีน้ำพงน้ำพริกหรือว่ามีส้มตำอะไรกินแก้มเอ้ยกินแก้มกับอะไรก็ได้นะครับผม
เนี่ย ใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์ JEY JPK 25นะครับเรามีราคาส่งนะส่งทั่วไทยกรุงเทพค่าส่ง85บาทต่างจังหวัด95บาทนะครับ
หรือ
ดูมีขนาดหลายไซส์ให้เลือกถ้าคุณจะไปทอดขายทำกำไรอะไรก็ได้แต่คุณเนี่ยดูอย่างนี้ อย่างนี้
มันมี ห้าตัวไข่ห้าตัวไข่ห้าไม่ไข่แล้วก็หกตัวไข่หกตัวไม่ไข่มีเจ็ดตัว
ไข่ไม่ไข่
เจ็ดตัวไข่
นี่นะครับ
แล้วก็มี8 ถึง 9ตัว แต่ที่ผมขายอ่ะไอตัวละ9 บาทผมใช้ไหนวะ
นี่8 ถึง 9ตัว
นี่ใช้ตัวนี้
เนี่ย
8 ถึง 9ตัวไข่ครับผมแล้วว่าขายดีมาก